โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับไปขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิว patch ใหม่นะครับซีซั่นที่ 26 กันนะฮะก็จะปรับเข้ามาในวันที่ 26 กันได้นะครับอันนี้เขาจงใจหรือเปล่านะโอเคครับในวันที่ 26 ที่เราจะปรับหรือพรุ่งนี้นะครับหรือวันนี้ที่ดอยลงคลิปไปนะครับก็จะมีการปรับค่อนข้างเยอะมากๆก็มันก็มีพวกสมดุลฮีโร่ที่ดอยเคยโพสต์ไปคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้หรือดอยก็อ่านให้ดูใหม่ในคลิปนี้เหมือนกันนะครับแต่ในคลิปนี้มันจะมีเรื่องที่เพิ่มเข้ามาสำคัญสำคัญหลายเรื่องอย่างเช่นพวกแบบการปรับ buff มังกรเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างนี้หรือการ wave creep นะครับหรือพวกแบบพุ่มอะไรเงี้ยมันมีระบบที่ปรับไปเยอะนะครับถ้าใครอยากได้ข้อมูลเชิงลึกก็วันนี้ดอยมาแชร์ให้ฟังนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ patch นี้นะครับเราขอเริ่มที่เรื่องแรกนะครับคือเรื่องของ buff มังกรใน patch นี้นะครับ buff มังกรที่เปลี่ยนใหม่ buff มังกรใน patch นี้เมื่อก่อนเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 30% กับ creep แล้วก็ creep ป่านะครับทำให้คนที่เก็บ buff มังกรมาเนี่ยก็จะฟาร์มป่าไวขึ้นนะครับแล้วก็เก็บ object อีกอื่นๆไวขึ้น อันนี้ปรับใหม่ครับเขาเอา buff มันนั้นออกไปเลยนะครับเปลี่ยนใหม่คือการโจมตีธรรมดานะครับจะสร้างความเสียหาย 30 บวก 20 ต่อเลเวลนะครับเป็น damage เวทนะครับการโจมตีหรือ skill อันนี้ดอยยังไม่ชัวร์ว่ามันมี cooldown กี่วินะครับแล้วก็ skill 1ครั้งเนี่ยนับหลายฮิตได้หรือเปล่า หรือนับแค่ฮิตเดียว การโจมตีปกติเนี่ยน่าจะหลายฮิตได้นะครับแต่ดอยเดาว่าน่าจะมี cooldown บ้าง ถ้าเกิดไม่มี cooldown พวกตัวที่ตีรัวๆอย่างเช่นยอนคาเฟนี่ก็จะโกงเป็นพิเศษ ซึ่งดอยมองว่าเขาก็คงคิดมาเผื่อแล้วนะครับดอยคิดว่าน่าจะ cooldown ประมาณแบบอารอนหรือ3วิอะไรอย่างงี้นะครับไม่ให้มันรัวจนเกินไป แต่ดอยมองว่าไอ้พวกตัวตีเร็วๆก็ยังได้เปรียบอยู่ดีนะครับเพราะงั้น buff นี้ก็จะทำให้พวกตัว auto attack อื่นๆ ดีขึ้นนะครับซึ่งมันส่งผลกับฮีโร่ด้วยมันไม่ได้ส่งผลแค่กับ creep แล้วนะครับไอ้ buff โจมตีแรงขึ้นอันนี้นะครับทั้ง skill แล้วก็ตีธรรมดานะครับก็จะได้ damage เพิ่มเติมนะแบบเป็นโบนัส damage ให้นิดๆหน่อยๆนะครับในช่วงต้นเกมถึงแม้จะเป็นมังกรตัวแรกเนาะเพราะงั้นมังกรตัวแรกเนี่ยจะไม่ได้ทำให้เราตี creep ป่า แล้วก็พวก creep เลนดีขึ้นแล้ว มันทำให้เราตีคนแรงขึ้นด้วยเพราะงั้นเรามองว่า patch หน้าเนี่ยตัว buff มังกรเนี่ยก็น่าสนใจมากขึ้นเป็นพิเศษเลยนะแม้จะเป็นตัวแรกนะครับทำให้แบบว่ามันตีคนแรงขึ้นไงมันก็เป็น buff ที่ส่งเสริมทำให้เราได้เปรียบใน teamfight ได้นะครับประมาณนี้ส่วน buff ของมังกรขั้น 2 ก็เหมือนกันครับแต่แรงขึ้นกลายเป็น 50 บวก 30 ต่อเลเวลนะก็ค่อนข้างแรงนะให้คำนวณแบบคร่าวๆก็คูณ 14 ไปครับก็น่าจะประมาณแบบ400 กว่าๆได้นะครับถ้าเวลเต็มนะครับแต่ถ้าแบบเป็นแบบตัวสุดท้ายนะเป็น god ก็ประมาณนี้ 3-400 นะครับค่อนข้างแรงอยู่นะเรามองว่าในเชิงของการใช้งานเนี่ยถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยมันสร้าง damage 5%เนาะจากเลือดศัตรูนะครับถ้าประมาณเวลสัก 12 อะไรเงี้ยก็น่าจะมาสัก 300เงี้ยถูกไหมดอยก็มองว่าตัว damage เนี่ยมันแรงกว่า 5%ได้นะถ้าอีกฝั่งไม่ใช่แทงนะครับมันจะแรงกว่าเยอะพวก carry เนี่ยเลือก 5,000 6,000 5%ก็แค่เท่าไหร่เอง 250 300นึกออกไหมมันแต่ว่าถ้าตัวบางๆยิ่งบางมากๆเงี้ยอย่าลืมว่า passive ไอตัวมังกรเนี่ยมันมี cooldown นานนะแต่ไอ skill เนี่ยดอยไม่แน่ใจว่ามันเขียน cooldown ไว้กี่วิตอนนี้ยังไม่เห็นในตัวเลขนะแต่ดอยเดาว่ามันรัวได้ <laughs> มาหลายฮิตได้ต่อเนื่องนะเพราะงั้นดอยเดาว่าไอ damage อันเนี้ยน่าจะแรงขึ้นเยอะถ้าเกิดไปทำงานกับพวกตัวแบบบางๆ เพราะงั้นก็เรียกว่าไอการปรับอันเนี้ยก็ทำให้ buff มังกรเนี่ยน่ากลัวมากขึ้นสำหรับตัวบางๆนะไอพวกตัว meta ตัวบางๆ assassin ทั้งหลายเนี่ยน่าจะแพ้ทาง meta นี้สุดๆนะในมุมมองดอยนะเพราะว่า assassin โดน 5%ว่าเลือด 5%แล้วไงนึกออกไหมแต่ว่าพอเป็นตัวบางๆมันโดนแบบ 300 400รัวๆอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะล่วงได้ไม่ยากนึกออกไหมเพราะงั้นดอยก็มองว่าเป็น damage เวทด้วยเพราะงั้นพวกตัวเคาน์เตอร์กายภาพทั้งหลายเอาพวกออกรองเท้าเกราะทั้งหลายก็จะเจ็บกับ buff นี้มากๆนะครับนะก็ต้องรอติดตามนะว่าไอ้ buff นี้เนี่ยมันจะส่งผลร้ายแรงขนาดไหนนะซึ่งมันทำงานถึงตัวของ Dark Slayer ด้วยเมื่อก่อน Dark Slayer ก็ทำ damage แบบบวก 5% เหมือนกันนะใช่ไหมตอนได้รับ buff God Slayer เนี่ยมันก็จะทำ damage 5% อันนี้ก็ปรับเป็นเลขอย่างนี้เหมือนกันเนาะ50บวก30 ต่อเลเวลเหมือนกันเป็น damage เวทนะครับต่อฮีโร่แล้วก็ยังมีตัวของเกราะ God Slayer เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเพราะงั้นเรามองว่าไอการปรับอันนี้ก็ทำให้ตัวของ Assassin เล่นยากมากขึ้นตัวบางๆ carry ขาตายอะไรเงี้ยบางๆเนี่ย mage บางๆเล่นยากมากขึ้นนะเพราะว่า buff อันนี้มันส่งผลมากๆนะกับตัวบางๆเพราะมันไม่มีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วเราแท้งก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับแท้งเลือดอย่าเป็นหมื่นๆเนี่ยก็จะเล่นง่ายมากขึ้นไม่โดน poke อะไรอย่างงี้นะฮะโอเคดอยข้ามมาที่เรื่องสำคัญแล้วกันนะครับเรื่องแรกครับที่เราว่าสำคัญต่อมาคือเรื่องของ creep lane ครับ creep lane เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเริ่มเดินตอน 10 วิแรกนะครับอันนี้ปรับใหม่นะ creep wave แรกนะครับจะเริ่มเดินตอน 12 วินะครับซึ่งดอยคาดเดาว่า wave ต่อไปก็จะอีก 30 วิก็จะกลายเป็น 42 วินะครับแทนที่จะเป็น 40 วิเช่นเคย ซึ่ง creep lane เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเลนกลางจะเดินเร็วมากนะอยู่ที่ 3,000 นะครับตอนนี้โดนปรับใหม่เดินเร็วเหลือแค่ 2,800 นะครับแล้วก็เลนข้างเนี่ยมันก็จะเดินเร็ว 3,300 นะครับเหลือเดินเร็ว 3,000 แล้วก็ creep เนี่ยจะเดินเร็วขึ้นนะครับหลังจาก 4 นาทีนะครับในการปรับอันนี้เปลี่ยนแปลงอะไร ในทางทฤษฎีนะก็พอ creep เดินช้าลงทำให้เรามีเวลาเดินไปแคมป์เดินไป gank หรือเดินไป invade ไวขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีเวลามากขึ้นนะครับมองอีกมุมนึงนะครับคนที่ชอบเคลียร์เลนกลางและเดินไป invade ป่าอีกฝั่งในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะทำได้ยากมากขึ้นนะเพราะ creep มันชนกันช้าลงนะครับอาจดอยไม่แน่ใจว่ามันกี่วิแต่แน่นอนมันจะช้าลงแน่นอน ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่โอ้โหป่ายังไม่ทำจะเริ่มฟาร์มเลยเลนกลางไม่เวล2วิ่งเข้ามา invade แล้วป่าบางตัวฟาร์มช้าเกินก็จะไม่ไหวนะครับก็พูดง่ายๆก็คือจะมีเวลาให้ป่าเตรียมตัวมากขึ้นนะครับมองอีกมุมนึงก็จะมีเวลาไป invade ตั้งแต่ต้นเกมมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่า creep มันเดินมาชนช้าลงนะครับมองได้ 2 มุม ส่วนเลนข้างเนี่ยที่ creep เดินช้าลงเนี่ยหายไป 300 หน่วยเนี่ยเลนข้างก็จะมีเวลามากขึ้นในการเดินมาเติมเพิ่มในช่วงต้นเกมก่อน creep จะชนมากขึ้นนะครับเพราะว่า creep มันชนกันช้าลงเนาะเพราะงั้นเลน offlane หรือเลน carry ก็จะมีเวลาเดินมาเติมเพื่อนมากขึ้นนะครับดอยก็มองว่ามันก็ทำให้ต้นเกมมีอะไรให้ทำมากขึ้นนะประมาณนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนแบบแผนในการเล่นกันไปเลยนะทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะแบบ invade กันยากมากขึ้นหรือจะ invade กันหนักมากขึ้นก็ได้นะครับต้องรอดูเหมือนกันประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องของ creep ในเลนนะครับทั้ง3เลนต่อมาครับเป็นเรื่องของเลือดหลังป้อมแล้วก็ตัวของ Vision Stone นะหรือไอ้พูดที่เปิด map ให้เรานะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นวง cooldown เติมให้เรานะครับถ้ามันเต็มหลอดก็มันก็จะผุดขึ้นมาให้เรา ซึ่งมันก็จะใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเมื่อก่อนเราต้องนั่งนับว่าเราเก็บเลือดไปกี่นาทีนะกว่ามันจะเด้งขึ้นมาใหม่อันนี้ก็จะนับให้เราแล้วนะก็จะง่ายมากขึ้นในเวลาเล่นนะฮะส่วนในเรื่องต่อมาคือเรื่องของป้อมนะพอป้อมแรกแตกนะครับมันจะเปลี่ยนเลือดหลังป้อมให้กลายเป็นวิญญาณเปิด map ได้นะครับก็ต้องรอดูว่ามันเปิด map ยังไงอันนี้ดอยยังไม่เห็นภาพชัดๆเท่าไหร่ประมาณนี้ต่อมาครับมีเรื่องอีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของบ่อครับบ่อน้ำใน RoV เนี่ยปกติมันจะรีเลือดนะครับ 3%นะครับบวกกับถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อสู้อยู่มันจะรีอีก 7%กลายเป็น 10%อันนี้นะครับไม่ว่าเราจะสู้อยู่หรือออกจากการต่อสู้แล้วนะครับตัวของบ่อก็จะรีเลือดให้ 10%ต่อเนื่องนะครับหมายความว่าเวลาเราต้องการป้อมแบบเดือดๆแบบใครเคย fight หน้าป้อมเราต้องรีบวิ่งกลับมาเติมเลือดที่บ่อเนี่ยแบบเกมตามมากๆเนี่ยมันจะเลือดไม่เด้งเว้ยเพราะว่าเราเพิ่งสู้มานึกออกป่ะอย่างเช่นพวกเราเล่นแบบพวกตัวแบบอลิสอย่างเงี้ยแต่เจ็บมาเรากาง ulti ไว้ยังทำ damage อยู่มันยังนับว่าเราสู้อยู่เราก็จะเลือดรีช้ายิ่งช้าเข้าไปอีกดีไม่ดีเลือดแทบไม่รีเลยหรือพวกนาคอที่เพิ่งโดดไป ulti มากลับไปเติมบ่ออะไรเงี้ยมันก็จะเลือดรีช้าเพราะเราเพิ่ง fight มานะอันนี้ปรับใหม่มาไอ้พวกตัวที่แบบต้องการบ้านอะไรเงี้ยแล้วเจ็บวิ่งเข้ามารีบ่อเนี่ยก็จะรีเลือดที่บ่อได้ไวมากขึ้นนะกลายเป็น 10%ตลอดเวลาไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่จะออกจากการต่อสู้นะเพราะงั้นดอยมองว่าก็ส่งเสริมทำให้ทีมที่กันบ้านเนี่ยกันบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำให้เกมมัน slow มากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า patch นี้ค่อนข้างส่งเสริมแบบ meta tank ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะดอ meta น่าจะเปลี่ยนเยอะมากๆจากการที่เขาปรับครั้งใหญ่อย่างนี้นะครับโอเคไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่านะฮะก็เรื่องต่อมาที่ชัดๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเช็คพุ่มนะครับการเช็คพุ่มแบบเช็คปกตินะครับ skill ที่เช็คพุ่มเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะให้ดูที่ตัวของ skill ไฮเตะเนี่ยเวลาปาโดนเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่ชัดมากขึ้นว่าโดนในพุ่มนะครับก็ทำให้คนที่ปาโดนเนี่ยไม่ต้องมานั่งเดาเองว่ามันมีอะไรในพุ่มหรือเปล่านะครับ skill ต่างๆก็จะเช็คได้ง่ายมากขึ้นนะครับมันก็จะมีแบบเอฟเฟกโชว์มากขึ้นว่าเรา skill โดนนะครับไม่จำเป็นต้องฟังเสียงอย่างเดียวแล้วเมื่อก่อนแบบบางทีโดนไม่โดนฟังเสียงเอาอันนี้อาจจะมีเอฟเฟกช่วยในพุ่มนิดนึงนะครับดีครับดีทำให้แบบว่าคนที่อยู่ในพุ่มก็ไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นนะครับอะไรอย่างงี้ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ nerf นะครับปกติเนี่ยเวลาเดินเข้าพุ่มเนี่ยตัวละครเราจะใช้เวลา 0.1 วินะครับก่อนที่จะ wind walk แต่ว่าปรับใหม่ครับเราจะต้องใช้เวลา 0.4 วิแทนก่อนจะเข้าโหมด wind walk นะครับไอ้ 0.1 วิเนี่ยมันช่วยอะไรคือปกติเนี่ยบางคนน่าจะเคยเดินแบบว่าแบบสู้กับ fighter แล้ว fighter มันวิ่งหนีเข้าพุ่มแล้วเรากดตีตีอยู่แล้วหน้าเราส่ายเผลอไป skill อัด creep บ้างเผลอไปแบบตีอัด creep แทนบ้างเสียจังหวะอะไรอย่างงี้เป็นไปได้หมดนะครับเพราะเป้าหมายเราหายเข้าไปในพุ่มไงซึ่งบางทีมันเร็วเกินไปอันนี้เขาเลยปรับใหม่ว่าถ้าใครวิ่งเข้าพุ่มเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากขึ้นนิดนึงจาก 0.1 วิกลายเป็น 0.4 วิทำให้เวลาเราเดินเข้าพุ่มเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่นานมากขึ้นคนที่วิ่งไล่ตามเข้าไปเนี่ยก็ยังสามารถโจมตีเป้าหมายเดิมได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นการ nerf เนาะใครที่แบบสายจุกพุ่มเนี่ยก็จะเสียเปรียบมากขึ้นนะสำหรับเรื่องนี้นะประมาณนี้เรื่องต่อมาครับในเรื่องของก่อเกิดแล้วก็ตัวของ ulti ตีมี่นะครับก็พอกดใช้งานแล้วเนี่ยเราจะเห็น vision รอบๆตัวที่เราตายนะเราก็จะแบบไม่ใช่มืดเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนในเวลาตายเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยมืดตึ๊บนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรามองเห็นว่าข้างๆเราเกิดอะไรขึ้นบ้างเผื่อจะได้เตรียมการถูกว่าควรจะกดอะไรต่อไปในวินาทีต่อมาก่อนจะเกิดนะครับประมาณนี้โอเคนะครับเรามาเข้ากันสู่ balance สมดุลฮีโร่กันต่อนะก็อันนี้เคยพูดไปแล้วแต่เราพูดใหม่แต่เป็นแบบสรุปแล้วกันนะปรับใหม่นะครับ passive Allain นะครับการรีเลือดเนี่ยทำงานแค่ตอน stack ที่ 16 เท่านั้นแล้วนะแล้วก็พอ stack ตัวของ Allain เต็มเนี่ยก็จะคงอยู่ตลอดไปไม่ reset ใหม่นะครับแล้วก็เวลา Allain ตีหรือใช้ skill ด้วยการโจมตีอย่างเช่นพวกท่า1หรือตีธรรมดาเนี่ย Allain จะทำการรีเลือดนะครับ 3%ที่เสียไปตลอดเวลานะก็คือยิ่งตีก็ยิ่งรีเลือดนะครับไม่ต้อง re stack ใหม่นะเพราะงั้น Allain ก็คือเป็นตัวที่ fight ยิ่งนานยิ่งเก่งนะครับส่วน stack การเจาะเกราะของ Allain เนี่ยพอมันอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะทำการเจาะเกราะน้อยลงนะเหลือ 3% stack เต็มที่ 16 เนาะ 48% นะก็เจาะได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆคือถ้า stack เต็มเนี่ยอาเลนจะเจาะเกราะได้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพเนี่ย 48% เลยนะครับเยอะมากๆนะพูดง่ายๆคือถ้าอาเลนเนี่ย stack เต็มเนี่ยทั้งกัน damage เจาะเกราะแล้วก็รีเลือดด้วยเพราะงั้นถ้าเกิดมันสู้นานๆตัวมันโกงมากๆนะสำหรับอาเลนแต่ว่าต้อง stack เต็มนะคือได้สู้นานๆเหมือนกันก่อนเนี่ยตัวของอาเลนเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ตีครบ 1.5 วิเนี่ย stack จะหายนะครับอันนี้คือถ้าไม่ตีครบ 1.5 วิเนี่ย stack จะหายไป4 stack นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็การปรับใหม่ของท่าหนึ่งนะครับอาเรนเนี่ยเวลามีครบ3 stack นะครับจะสามารถเคลื่อนที่ได้เล็กน้อยนะตอน Starburst Stream นะครับแล้วก็ตอนมีครบ4 stack เนี่ยก็จะได้รับผลของการกัน CC แถมมาด้วยนะก็คือการ CC แล้วก็สามารถ Starburst Stream แล้วก็เคลื่อนที่ได้เล็กน้อยนะครับอารมณ์คล้ายๆ Riktor charge counter อะไรมาเนี่ยมันจะขยับได้นิดนึงอะไรเงี้ยก็มีผลนิดหน่อย แล้วก็ท่า2ของอาเรนนะครับไม่สามารถล็อกขาได้แล้วนะครับเอาผลของการล็อกขาออกไปเลย เปลี่ยนเป็นการ slow 99%แทนนะครับก็เจ็บอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เวลาใช้ skill โดนเนี่ยก็จะทำการเก็บ stack ของ passive ได้นะครับแล้วก็เก็บ stack ของ skill 1ได้ด้วยนะครับ R1 stack นะถ้าใช้โดนแต่ถ้าดอยรู้มาเหมือนท่า2เนี่ยจะสามารถใช้โดนหลายตัวได้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราล็อกขาเนี่ยสามารถล็อกขาได้ตัวเดียวอันนี้สามารถสไลด์ slow ได้หลายตัวมากขึ้นนะก็จะทำให้การ combo เนี่ย combo ได้ดีมากขึ้นนะแล้วก็ท่า2สามารถ combo กับตัวของท่า1ได้สามารถ Starburst Stream แบบสไลด์ได้นะก็ดอยมองว่าแอบน่าสนใจเหมือนกันนิดนึงนะฮะในส่วนของ ulti ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พอใช้งานโดนนะครับก็ทำการเก็บ stack ของ passive แล้วก็ท่า1ได้ตามจำนวน skill ที่ใช้โดนนะก็ประมาณนี้โอเคมาต่อที่ทีริกันบ้างครับทีริปรับใหม่ครับไม่มีอะไรครับ passive ใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ damage ใกล้เคียงกับเดิมนะเวลาโจมตีหรือ skill นะเก็บ stack นะพอ stack ครบนะครับก็ตีแรงขึ้นไม่ต้องมี cooldown แล้วนะครับ ulti เนี่ยก็ปรับใหม่นะครับก็ไม่ปาไปไม่ปากลับแล้ว พอปาไปเนี่ยในจังหวะที่ไปโดนเนี่ยก็จะมีการดึงศัตรูเข้าหา ulti เล็กน้อย 0.5 วินะครับแค่นี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้โอเคถึงตัวไฮไลท์นะครับอันนี้ดอยย้ำง่ายๆแล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับแวนนะครับเปลี่ยนเป็นแวนกายภาพนะครับเลิกเล่นแวนเวทเหมือนเดิมนะย้ำเหมือนเดิมนะครับใครที่เป็น main แวนเวทเพื่อนเล่นแวนเวทเนี่ยแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับแท็กตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าแวนเวทมันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ no more แวนเวทนะฮะโอเคนะครับแวนเวทนะครับ แวนเวทแวนกายภาพนะครับปรับใหม่นะครับแวนเวทคือไม่มีแล้วแวนเวทคือตายไปเลยเขาเอาสเกลแวนเวททุกอย่างออกหมดนะครับมันจะไม่มีคำว่า magic attack แล้วมัน physical attack นะครับ magic ไม่มีแล้วเนี่ย mana bonus เท่ากับ0เนี่ยศูนย์หมดเลยไม่มีสเกลเวทแล้วนะครับใครออกของเวทเท่ากับโยนนะครับไม่มีแม้แต่ damage เวทเข้ามานะทุก damage ออกมาเป็นกายภาพหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปลาแดงปลาอะไรนะเป็นกายภาพทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ควรรู้ก็คือเป็นกายภาพทั้งหมดโดยไม่พูดถึงสเกลแล้วกันว่าแรงไม่แรงต้องไปลองเล่นเองนะครับในส่วนวิ่งเร็วก็วิ่งเร็วนานขึ้นนิดนึงจาก 2.5 วิเป็น 3 วินะครับส่วน damage ของดอยไม่คำนวณเนาะในส่วนของ passive อันใหม่ของแวนนะครับมันจะมี passive โหมดล่านะครับ hunting state นะครับเมื่อเก็บ stack ครบ4 stack นะครับตัวของแวนเนี่ยจะเข้าโหมดล่านะครับไอ้โหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของแวนเนี่ยสามารถปา passive ได้ต่อเนื่องนะครับแทนที่จะปาเป็นการโจมตีธรรมดาจะเปลี่ยนเป็นการปาเป็น passive แทนอย่างเช่นปกติตีธรรมดาไม่มีผลอะไรก็จะกลายเป็นปาสีแดงปาสีเหลืองปาสีฟ้า เรื่อยๆ สลับไปเรื่อยๆนะครับถ้าอยู่ในโหมดนี้เป็นเวลา 3 วินะครับแล้วก็สามารถทำต่อเนื่องได้ด้วยนะฮะก็คือถ้าเราสามารถ reset ได้ก็สามารถต่อ Passive Hunting State นี้ได้นะครับก็ดอยมองว่าพอแวนเข้าโหมดนี้ก็จะสามารถเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงมากๆเลยเพราะมันทั้งตีกระจายนะครับตี stun ตีรีเลือดอะไรก็ว่าไปบอกเลยว่าก็น่าจะป่วนพอสมควรนะถ้าใครเล่นแวนเดือดๆก็เรียกว่าเป็นตัว carry ที่เข้าไฟแล้วก็แบบจึกจักอยู่นะแบบโดนแวนแบบจั่วเหลืองรัวๆอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันปารัวไงยิ่งมันปารัวมากมันก็ยิ่งอาจจะมีโอกาสปาสีเหลืองบ่อยขึ้นนะครับดอยมองว่าเวลาแวนเข้าโหมดนี้ก็อาจจะอันตรายพอสมควรเลยอาจจะไม่ได้เก่งมากระยะไกลแต่พอได้สู้กันนานๆเนี่ยมันก็บอกเลยว่า stun น่ารำคาญมากๆแน่ๆนะฮะอ่ะต่อมาครับในเรื่องของ stun 52ครับโดน nerf จาก 1 วิเหลือ 0.75 วินะครับอ่ะประมาณนี้ในส่วนของ ulti นะครับปรับใหม่เนาะไม่มีเวทแล้วอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างลดลงค่อนข้างเยอะเนาะจากเมื่อก่อนมัน 200ถึง300นะครับเปลี่ยนเป็น 100ถึง200 เมื่อก่อนเนี่ยเวลายิงโดนหลายนัดเนี่ย damage นัดอื่นๆเนี่ยจะ damage เหลือเพียง 40% นะครับอันนี้ปรับใหม่ damage นัดอื่นๆเนี่ยจะเหลือเพียง 20%ก็พูดในทางทฤษฎีก็ง่ายๆเบาลง 20% นั่นเองจากเมื่อก่อนเนี่ยแบบยิง ulti ไป damage มันจะประมาณ 300%ได้นะครับอันนี้ damage เหลือแค่ 200%ถ้าโดนเต็มเม็ดเพราะงั้นก็เบาลงเยอะแถมตัวของ base damage ก็ลดลงด้วยเพราะงั้นเบาลงแน่นอนนะ ulti ของแวนไม่ต้องสืบนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ulti ของแวนเนี่ยเวลายิงโดนหลายนัดจะได้รับการเก็บ stack นะครับ1นัดต่อ1 stack อันนี้ปรับใหม่ครับไม่ว่าจะยิงโดนหรือยิงไม่โดนแค่กดใช้งานก็ทำการได้ stack ทันที4 stack นะครับซึ่งดอยมองว่ามีผลมากนะเพราะว่ามันทำให้เราเข้า hunting state ได้ทันทีนะหรือเข้าโหมดล่านะครับง่ายๆ stun ulti ปุ๊บเข้าโหมดล่าเลยไม่ต้องคอมโบอะไรทั้งนั้นเข้าโหมดล่าก็ปารัวๆไปเลยดอยมองว่ามันก็ทำให้แวนเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นไปอีกนะแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นด้วยดอยมองว่าแอบน่าสนใจนะต้องรอติดตามสำหรับแวนสายกายภาพนะวงเล็บห้ามเล่นแวนเวทนะครับห้ามเล่นแวนเวทย้ำโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับสมดุลฮีโร่นะมาเข้าที่สมดุลไอเทมกันบ้างนะครับก็ในสมดุลไอเทมนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับการทำ damage ของมีดป่านะของฟาร์มป่าเนี่ยเมื่อก่อนฟาร์ม creep ป่าได้แรงขึ้นใน 20%นะครับเปลี่ยนใหม่ครับการโจมตีหรือ skill เนี่ยจะสร้างความเสียหายจริงนะครับ45ถึง115นะครับเลเวลขั้น1นะครับแล้วก็ในขั้น 2 ขั้น3เนี่ยจะเป็น 60ถึง172นะเป็น damage จริงนะครับทุกๆ 0.5 วิเป็นเวลา 2 วิก็เรียกว่าทำให้ตัวที่ฟาร์มช้าอยู่แล้วฟาร์มไวมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกแทงทั้งหลายที่ปกติไม่สามารถฟาร์มป่าได้ก็จะฟาร์มได้ดีมากขึ้น พวกตัวที่ฟาร์มเร็วอยู่แล้วก็จะฟาร์มได้ช้าลงนะอย่างเช่นพวก assassin ทั้งหลายดอยนึกภาพเอาอีกเงี้ยพอมันไม่ได้บวก 20%เงี้ย damage มันก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้ผลเผาตรงนี้ไม่ได้ช่วยให้พวก assassin ฟาร์มเร็วขึ้นเท่าไหร่นะประมาณนี้ก็ต่อมาครับในเรื่องของ passive ของป่าครับใช้เวลาในการ track lane เนี่ยช้าลงเมื่อก่อนเนี่ยมัน 5 นาทียัง track lane ไม่ได้นะครับอันนี้ track lane ได้ตั้งแต่ 4 นาทีแล้วก็ไวขึ้น 1 นาทีป่าก็จะรวยไวขึ้นนะครับโอเคนะครับมาต่อที่ขวานฟาร์มขวานฟาร์มทำการเผาแรงขึ้นนะกับ creep ป่าเป็น 100%นะจาก 50%ก็ buff มานิดนึงนะครับก็ไม่มีการแชร์ในเรื่อง cooldown ของ roam ทั้ง 3 สีนะไม่สามารถสลับล้างสีแดงสีเหลืองสีฟ้าได้แล้ว ใช้ของ roam อะไรก็ไม่ต้องสลับนะครับสลับได้แค่แบบชนิดก็พอไม่ต้องสลับแบบว่าแบบสีเพื่อเอา cooldown ใหม่ทำไม่ได้นะครับเขาปรับใหม่โอเคครับมาต่อที่ตัวของ Soaring Aura นะครับ Soaring Aura ปรับใหม่นะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะกลายเป็นพลังเวท 140 แล้ว cooldown 10นะครับเลือด 600 passive อันเดิมคือออร่านะครับเจาะเกราะเวท 80ถึง150 ใส่ตัวเป้าหมายรอบข้างนะครับลดเกราะเวทอันนี้ปรับใหม่ครับทุกๆครั้งที่ฮีโร่ตัวนี้นะครับสร้างความเสียหายเวทด้วย skill หรือโจมตีธรรมดานะครับตัวของผู้ใช้เนี่ยจะได้รับค่าเจาะเกราะเวทนะครับ16ถึง 30 นะครับ8 stack นะครับเป็นเวลา 3 วิก็คือยิ่งใช้ skill เยอะๆยิ่งตีบ่อยๆก็ได้ค่าเจาะเกราะเวทมากขึ้นนะครับสูงสุดเนี่ยเจาะเกราะเวทได้ถึง240 เลยนะ30คูณ8เนี่ย240นะครับก็เจาะเวทได้เยอะมากๆนะครับซึ่งเป็นไอเทมที่ไม่ได้มีค่าเจาะเวทแถมมาด้วยก็จริงแต่ว่าถือว่าเป็นไอเทมที่เจาะเวทได้ดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างแรงมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ Evil Secret ที่ไม่ได้มีค่าเจาะเวทเยอะขนาดนี้นะครับดอยก็มองว่าตัวที่ออกไอเทมพวกนี้คุ้มเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เข้า fight นานๆนะครับอย่างเช่นพวกแบบดินน่าลอริออนซาต้าอะไรเงี้ยพวกที่ตัวชอบใช้ค่าเจาะเวทเยอะๆอะไรเงี้ย passive อันนี้ค่อนข้างดีแล้วก็แรงเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าตัวไหนที่เป็นตัว poke นะครับจะใช้ไอเทมชิ้นนี้ไม่คุ้มนะอย่างเช่นพวกคิกซี่ลิเลน่าอะไรเงี้ยใช้ไม่คุ้มนะตัวไหนที่ skill ตีบ่อยๆอะไรเงี้ย skill รัวๆบ่อยๆเงี้ย stack อันนี้จะดีมากเพราะมันได้ค่าเจาะเกราะค่อนข้างเยอะแล้วก็ stat ค่อนข้างดีนะมันมีลด cooldown มาให้ด้วยนะสำหรับ patch นี้นะมีเลือดด้วยก็เป็น stat ที่ดีมากๆสำหรับไอเทมเจาะเกราะสายเวทนะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่กระทาดูดเลือดอันเล็กกันบ้างครับกระทาดูดเลือดของเวทแวมไพร์นะครับปรับใหม่ครับราคาลดลงนะเหลือ900นะครับพลังเวทหายไป30นะเหลือ60นะได้ลด cooldown มา 5%ยังคงมีเวทแวมไพร์เท่าเดิม 15% นะครับส่วนเป็นกระทาเรียเบสซิ่งนะครับโดน nerf มานะเหลือเป็นเวท140นะครับลด cooldown 10%ได้เลื่อนเพิ่มมา600นะครับแต่เอา passive โล่ออกนะดอยมองว่าก็ nerf ไปนิดนึงแต่ราคามันลดลงมานิดนึงไงก็สมเหตุสมผลนะครับยังพอใช้งานได้อยู่นะสำหรับคาถาแวมไพร์นะครับต่อมาครับสำหรับตัว Evil Secret ครับก็โดน nerf ไปชัดเจนมากเลยนะสำหรับดอยมองว่าโดน nerf เมื่อก่อนมันเป็นเวท120ลด cooldown 10เลือด500อันนี้เราสังเวยตัวของลด cooldown 10กับเลือด500เปลี่ยนเป็นเวท60เวท60มันประมาณ300บาทเองปะเพราะกดซื้อหนังสือเวทมันก็40ว่าเวท40เพราะงั้นเจาะเกราะเวทมันได้เท่าเดิมนะ150นะเพราะงั้นไอตัวลด cooldown 10%กับเลือด500เนี่ยกับแลกกับเวท60เนี่ยดอยมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ส่วนกับ stat เจาะเกราะเวทเนี่ยคือถ้าถามดอยข้อดีของไอตัว Evil Secret อ่ะมันดีอย่างเดียวคือเจาะเกราะเวท150นะครับเวท180นี่มันไม่ได้เยอะเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับมงกุฎหรืออะไรอย่างเงี้ยราคา 2,000 เนี่ยเวท180ตีมีของแทนเยอะอากอนี่นี่คือดูแรงกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง Boomstick ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะงั้นมันเลยมีดีแค่เจาะเวทนะมันทำให้กลายเป็นไอเทมแบบเหมือน Broken Spear แบบเป๊ะๆเลยในสายเวทไอเทมชิ้นนี้จะแบบว่าต้องแบบสายฮีโร่ที่ไม่ต้องการ cooldown ด้วยนะแต่ต้องการความรุนแรงล้วนๆนะครับไอเทมชิ้นนี้จะคุ้มมากนะเพราะได้ damage ดีมากแต่ว่าก็ nerf ลงไปในเรื่องของความสามารถในการเอาชีวิตรอดอย่างพวกเลือด cooldown อะไรอย่างงี้นะก็ดอยมาว่าน่าออกน้อยลงมากนะสำหรับสายเวททั้งหลายนะทำให้แบบตัว Soaring Aura ที่มาใหม่เนี่ยที่มี stat ลด cooldown เนี่ยดูน่าออกมากขึ้น <laughs> นึกออกมันก็มีเจาะเวทเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็ใช้ได้แค่บางตัวไงเพราะงั้นตัว Soaring Aura ก็อาจจะมาแทนที่ตัวของไอตัว Evil Secret ก็ได้นะครับดอยมองอย่างนั้นนะก็ต้องรอติดตามเหมือนกันว่ามันจะแรงขนาดไหนสำหรับ broken ของสายเวทนะครับต่อมาครับมาดูในเรื่องของ Spear Longinus กันบ้างครับ Spear Longinus โดน nerf หนักมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัวของ spear เนี่ยทำการเจาะเกราะนะครับ64 stack เป็นเวลา 5 วินะนี่ปรับใหม่นะครับตัวของเจาะเกราะเนี่ยมันทำการเจาะเกราะเพียง 6% 4 stack เป็นเวลา 5 วิซึ่ง 6% มันน้อยมากนะครับคูณ4 stack มัน 24% เองนะถ้าคิดเป็นเลขง่ายๆแบบถ้าก่ออีกฝั่ง 500เงี้ยก็เจาะได้แค่120เองนะนึกออกไหมเมื่อก่อนมันเจาะได้240อันนี้เป็น120บวกกับมันได้ค่าเจาะเกราะมา60ถูกปะพูดง่ายๆคือถ้าเกราะศัตรูเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียง 1,000 คือถ้าเป็นเกราะศัตรู 1,000 เนี่ยไอ้นี่มันก็เจาะได้เพียงแบบประมาณ 300นึกออกไหมสมมติเกราะศัตรู 1,000 เจาะ 24% ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ลดไป 240 บวกกับเจาะเกราะธรรมดาอีก 60 เป็น 300นึกออกปะมันเจาะได้ 300 เอง ซึ่งถ้าเป็นมูลาเจาะได้ 400นึกออกไหมมูลาก็เจาะแรงกว่า พอในมุมนี้ก็กลายว่า spear เนี่ยก็จะเป็นไอเทมเชิงแบบ support มากกว่าแบบเป็นแท้งที่แบบอยากจะเจาะเกราะให้เพื่อนน่ะมันไม่ใช่แบบไอเทมที่แบบว่า assassin ทุกตัวจะออกแล้วใครเล่นป่าแล้วออก spear เนี่ยดอยบอกเลยว่าเบาลงเยอะแน่นอนนะครับไม่แรงแน่นอน ไม่เหมือน patch นี้ที่แบบนาคอสออก spear แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวแตกไม่แรงขนาดนั้นแล้วจะเบามากๆนะครับเพราะงั้นดอยมองว่า patch นี้ก็จะ jungle น่าจะต้องเลือกออก Broken ซะมากกว่าถ้าจะแนะนำหรือไม่ก็ออกมูลาไปเลย ไม่แนะนำให้ออก spear เพราะ spear เนี่ยมันเป็นเหมือนกึ่ง support มากกว่าเพราะมันแบบมีความสามารถในการลดเกราะถูกไหมแต่มันแบบพอดวลกันตัวตัวมันไม่ได้มีผลเท่าไหร่อ่ะมันมีผลเวลาแบบ teamfight หรืออะไรเงี้ยมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็น fighter ออกก็ยังโอเค เพราะเกราะดอยมองว่า range ของ spear ที่ทำงานได้ดีน่าจะประมาณแบบเกราะมาแบบ500-600อะไรเงี้ยกำลังดีนะครับถ้าเกราะศัตรูแบบไม่มีเกราะเลยสักนิดเนี่ยออก Broken ก็จะแรงกว่า หรือถ้าเกราะศัตรูเยอะไปเลยแบบเป็นพันขึ้นไปเนี่ยยังไงมูลาก็ดีกว่าเยอะนะครับเพราะงั้นแต่ว่า spear เนี่ยก็จะเป็นไอเทมเชิงกับกึ่งกึ่ง support นะแล้วก็เหมาะสำหรับการดวลระหว่าง fighter มากกว่านะครับเพราะว่ามันเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เกราะที่ไม่ได้แบบเกิน range 500 ขึ้นไปหรือไม่ถึงพันเนี่ยก็ยังใช้ spear ได้โอเคอยู่ แต่พอแบบว่าแบบเกราะมันเยอะหรือมันน้อยมันก็เลือกใช้มูลาหรือ Broken ไปเลยก็จะง่ายกว่าในการเลือกใช้งานนะดอยมองว่า spear เป็นไอเทมที่น่าออกน้อยลงมากๆนะใครที่เป็นสายแบบ assassin เนี่ยดอยไม่แนะนำให้ออกเลยนะครับแนะนำให้ fighter ออกอย่างเดียวนะสับ spear ใน patch หน้านะแล้วก็ใครตามหยานดอยอยู่ก็เลิกเล่น spear ได้เลยนะครับเล่นมูลาเท่านั้น <laughs> โอเคประมาณนี้ต่อมาครับในเรื่องของ Broken Spear ครับลดราคามา 120 นะครับเหลือ 1,900 นะน่าเล่นมากขึ้นนะราคามันลดลงนะครับก็ใช้งานได้ไวมากขึ้นนะต่อมาครับมาดูที่ไอเทมต่อมาอย่างตัดเลือดสายกายภาพครับโดน nerf กันแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันเพิ่ม damage 100อันนี้เปลี่ยนเป็น damage แค่ 80 นะครับลด cooldown 10%แล้วก็เพิ่ม max เลือดมา 800 เมื่อก่อนได้เกราะมา 180 ซึ่งดอยว่า max เลือด 800 กับเกราะ 180 ยังไงดอยก็เชียร์เกราะ 180 นะครับ max เลือด 800 ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ในการดวลของ fighter นะเพราะงั้นดอยมองว่ามันก็เป็นการ nerf ทำให้ตัวของตัดเลือดสายกายภาพเนี่ยมันน่าใช้น้อยลงนะแต่ก็ดอยมองว่าหลาย ๆ ตัวในปัจจุบันที่เป็น meta พวกฟอร์เรนหยานมันก็ต้องเจอตัดเลือดอยู่ดีเพราะงั้นจะเป็นต้องออกแต่ก็เหมือนสายเวทนั่นแหละพอมัน nerf ไปมันก็ทำให้น่าออกน้อยลงเนาะคนก็อาจจะเลือกออกไอเทมชิ้นอื่นมากขึ้นนะใน patch นี้นะก็ดอยมองว่าเป็นการ buff ตัวสายรีเลือดมากขึ้นนะคิวกอดอาจจะกลับมาใช้สายก็ได้นะประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะต่อมาเป็นการ buff ตัวของ Frostcape เมื่อก่อนเนี่ยสร้างความเสียหายอยู่ที่ 150ถึง430 นะครับเป็นเวลา 3 วินะ cooldown 3 วิด้วยนะครับแล้วก็ slow พื้นเนี่ย3วิเลย อันนี้ปรับใหม่นะครับเมื่อใช้ skill นะครับทำการสร้าง damage 100บวก 30%กายภาพนะครับเป็น damage กายภาพเป็นวงด้วย 3 เมตรนะครับแล้วก็ slow ศัตรู 30%หรือ 20%สำหรับตัวตีไกลเป็นเวลา 0.5 วิ cooldown 0.65 วิก็คือมัน slow แป๊บเดียวคือ 0.5 วินะครับแล้วก็ cooldown มันก็แป๊บเดียวเหมือนกัน 0.65 วิในทางทฤษฎีก็คือดีขึ้นเพราะมันสามารถใช้ skill บ่อยๆได้แล้วก็ slow บ่อยขึ้น อย่างเช่นเล่นแพนด้าอย่างเงี้ย skill 1ตี skill 1ตีก็ slow 2จังหวะแล้ว ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงเท่าเดิม แต่ถ้าเกิดนับตามแบบ cooldown แล้วถือว่าติดได้บ่อยขึ้นมากนะครับดอยมองว่าตัวของ Frostcape เนี่ยก็จะแรงขึ้นมากๆนะถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับต้องรอดูกันว่าพอปรับใหม่เนี่ยตัวของ Frostcape เนี่ยมันจะแรงขึ้นขนาดไหนน่าใช้มากขึ้นขนาดไหนนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้สร้างพื้นเป็นแบบพื้น slow นานมากมันสร้างแค่ 0.5 วิไงดอยมองว่ามันก็ยังน่าสนใจอยู่ดีเพราะว่ามันทำได้บ่อยมากขึ้นดอยว่าน่าจะแรงขึ้นนะครับสำหรับสายกายภาพนะลองใช้กันดูนะใครเป็นแบบตัวแบบใช้ Frostcape ได้พวกแพนด้า ลิโปอะไรเงี้ยอาจจะน่าใช้มากขึ้นนะครับประมาณนี้ต่อมาครับในเรื่องของพลังแฝงครับตัวของกดแข็งของเรานะครับเมื่อก่อนใช้ได้ตอน 5 นาที อันนี้ใช้ได้ตอน 4 นาทีแล้วใช้ได้ไวมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับตัวของพลังแฝง Punish นะครับหรือ Smite นะครับเมื่อก่อนเนี่ยสร้างความเสียหายแค่ 800 ถึงบวก 60 ต่อเลเวลนะครับซึ่งน้อยมากๆนะครับคูณ 14 ไปนะต่อเลเวลอันนี้ปรับใหม่นะครับพออัพไปเรื่อยๆนะครับเลเวลแรกก็แรงขึ้น 1,350 แล้วนะครับเวลสุดท้ายแรงถึง 2,700 เลยนะ 2,700 แรงมากนะบวก 100 ต่อเลเวลนะครับพูดง่ายๆคือตัวของ jungle เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ last object ที่ดีขึ้นนะครับรอบนี้ก็จะบอกว่าเรา last พลาดมันแบบ damage มันแกว่งเมื่อก่อนเนี่ยมัน punish ได้มัน1,600อะไรเงี้ยน้อยมากนะครับอันนี้ punish ได้2,700ก็จะถือว่าเป็น damage จริงที่ค่อนข้างแรงเนาะแล้วการปรับมาอย่างเงี้ยมันทำให้ตัว jungle ที่แบบว่าฟาร์มช้าๆเนี่ยฟาร์มได้ไวมากขึ้นไปอีกนะเพราะมัน punish แรงนึกออกปะตัวที่ปกติฟาร์มช้ามากๆแบบพวกแท้งที่ปกติเขาไม่เอามาฟาร์มกันเนี่ยก็อาจจะสามารถนำมาฟาร์มได้นะเพราะว่า punish มันแรงนึกออกปะกดทีเดียวก็อาจจะได้ครึ่งหลอดแล้วอะไรเงี้ยดอมมองว่าก็ทำให้การฟาร์มเนี่ยแบบพวกฟาร์มช้าๆทั้งหลายพวกแท้งทั้งหลายเนี่ยก็จะอาจจะฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคมีอะไรอีกไหมก็มีการปรับอีก 2 ตัวนะครับก็คือตัวแรกก็คือตัวของ Illumia นะครับ Illumia โดนปรับนิดหน่อยนะครับก็คือ skill ความเร็วของ skill ท่าหนึ่งเนี่ยก็จะช้าลงนะครับอันนี้มีผลทั้งเวอร์ชันอัปเกรดแล้วก็เวอร์ชันปาลูกเล็กนะครับเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยก็จะปาช้าลงนะก็คือแบบปกติลูกมันจะไหลไปที่ความเร็ว 12 เมตรต่อวินาที อันนี้เหลือแค่ 11 เมตรเนาะก็จะช้าลง ซึ่งระยะที่ใกล้ลงเนี่ยมัน nerf เฉพาะไอ้ลูกเล็กนะเพราะลูกใหญ่ไม่โดน nerf ในมุมมองดอยก็คือเพิ่มระยะเวลาในการหลบ skill ของ Illumia ง่ายขึ้นนะถ้าอยู่ระยะไกลเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะวิ่งหนี skill Illumia แทบทำไม่ทันเลยเพราะมันเร็วมากนะฮะก็อันนี้ก็จะวิ่งหนีได้ง่ายมากขึ้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งสำหรับตัวที่ใช้ skill ไกลด้วยกันอย่างพวก UA อะไรเงี้ยอาจจะได้เปรียบมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยมัน trade กับ UA ง่ายมากความเร็วของ skill หนึ่งค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับประมาณนี้ในส่วนของเตียวเซียนครับได้รับการ buff ทำให้ passive เนี่ยเด้งไวขึ้นนะครับจาก 12 วิกลายเป็น 10 วินะครับถ้าดอยจำไม่ผิดตอนมันมา patch แรกความเร็วมันน่าจะอยู่ที่มัน 8 วินะถ้าดอยจะไม่ผิดนะมันจะเร็วมากๆนะครับแต่ได้มาเป็น 10 วิก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นการ buff ที่ดีมากขึ้นเช่นกันนะทำให้เตียวเซียนเนี่ย trade กับ mage อีกฝั่งง่ายขึ้นนะ10 วิก็ไม่นานนะแบบว่าเดินไป skill สักรอบก็เดินกลับมาก็อาจจะมีโล่มาใหม่แล้วก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับ passive ของเตียวเซียนนะครับประมาณนี้แล้วกัน ก็โดยสรุปแล้ว patch นี้ค่อนข้างจะปรับเยอะมากเลยนะดอยจะเริ่มสรุปตรงไหนเลยเอาเป็นว่ามันมีหลายอย่างมากๆที่ต้องจำนะมันจะเป็นเรื่องมังกรนะครับ buff มังกรใหม่นะครับพุ่มนะครับ creep lane ที่เดินช้าลงนะครับหรือจะเป็นสมดุลฮีโร่มากมายแวนกายภาพนะจุดจบแวนเวทนะครับหรือแบบอาจจะเป็นแบบ Allain ปรับใหม่นะครับอะไรเงี้ยก็เยอะนะครับเยอะหรือแบบของไอเทมชิ้นใหม่ที่น่าสนใจอย่างเช่นพวกแบบของฟาร์มปรับใหม่นะครับจะเป็นพวกแบบ Soaring Aura ของเวทปรับใหม่อะไรเงี้ยเยอะมากสรุปไม่หมดแล้วกันเอาว่าคร่าวๆประมาณนี้คือเยอะมากๆก็ตามอ่านดูนะครับประมาณนี้การสับการรีวิว patch ใหม่นะครับก็ดอยก็ลืมไปนะสับมี bug ใหม่เข้ามาที่เขาแก้ bug กันไปก็คือ bug ของตัวเกราะสะท้อนนะครับเกราะสะท้อนนะเมื่อก่อนน่ะจะทำการสะท้อนนะ 15% ของความเสียหายที่ทำได้นะซึ่งมันจะไม่ค่อยคิด damage จากการ critical นะครับอันนี้ปรับใหม่ครับจะสามารถสะท้อนแล้วสามารถคำนวณ critical ได้ด้วยนะครับเพราะงั้นเกราะสะท้อนมันสะท้อนอยู่ 15% นะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวของเกาะสะท้อนเนี่ยน่าออกมากขึ้นใน patch ต่อไปนะฮะประมาณนี้ bug แรกที่เขาแก้ที่น่าสนใจนะครับ bug ต่อมาคือ bug ของฟลอเรนติโนนะครับฟลอเรนติโนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพอมันปาดอกแล้วก็กด ulti เนี่ยดอกมันจะหายนะครับเพราะงั้นปรับใหม่นะครับการปาดอกแล้วก็การ ulti เนี่ยมันก็จะทำให้ดอกเนี่ยแยกออกมาได้นะอย่างเช่นแบบปาดอกแล้ว ulti ซ้ำก็ได้ 6 ดอกเลยนะครับประมาณนี้ซึ่งอันนี้ดอยไม่แน่ใจแปลถูกแปลผิดนะแต่ว่าเขาว่า รอดูแล้วกันนะว่าฟอร์เรนจะมีฟอร์เรน6ดอกให้เราเห็นหรือเปล่านะครับประมาณนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมแค่นี้ละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน